สวัสดีค่ะ ชื่อบัวจีอินปานค่ะ ทุกคนน้องๆจะเรียกว่าแม่จีค่ะ แล้วก็เป็นป้าจีค่ะ
ก่อนหน้านี้แม่ทำงานอะไรมาก่อน
เคยเอ่อเคยทำไอ้โรงงานเย็บผ้ามาค่ะ แล้วก็เป็นทำร้านอาหารมาค่ะ จะมีพี่ไทยเนาะอยู่ที่แนะนำมาอยู่ที่มูลนิธิเป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่นแล้ว
หน้าที่แรกของแม่ในการทำงานกับมูลนิธิคือหน้าที่อะไรครับ
ตอนแรกแม่เข้ามาทำงานคือมาทำเป็นแม่บ้านค่ะ อันนั้นตอนแรกที่ทำแม่บ้านยังไม่ยังไม่ได้สื่อสารกับคนพิการค่ะ ยังไม่มีน้องน้องน้องหูหนวกเข้ามาเออเราเป็นพนักงานขายก่อน เพราะว่าเรายังยังฝึกฝึกทำกาแฟอยู่ เพราะว่ามีครูมาสอนเราอย่างเงี้ย ได้อาทิตย์นึงพอเราทำเก่งเราก็รับรับบาริต้าน้องหูหนวกมาแล้วพอเราทำเก่งปุ๊บเราก็เลยสอนสอนน้องหูหนวก
แม่เป็นพนักงานคนแรกของร้านยิ้มสู้ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มค่ะ ตั้งแต่ตั้งยิ้มสู้คาเฟ่มาแม่อยู่ตั้งแต่ เริ่มร้านกาแฟใหม่ๆ ตอนที่ตอนนั้นร้านกาแฟยังเป็นซุ้มสีขาวๆเล็กๆอยู่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องกาแฟคือเครื่องเล็กๆ แล้วก็มีโถโถบดอ่ะ ตอนนั้นหูหนวกมาประมาณสามคนน้องผู้หญิงทั้งนั้นเลย เป็นหูหนวก เออ อ่านออกเขียนได้ แต่ก็เลยสื่อสารกันเข้าใจง่าย เขาจะสอนภาษามือเราว่าอเมริกาโน่ยังไง ลาเต้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทางมูลนิธิก็ขยายร้านใหญ่ทำอยู่ข้างหน้า หูหนวกมาอีก มาใหม่นี่เออคือสองคนน้องผู้หญิง เออหน้าตาดีสวยเขาก็เรียนรู้เร็วเข้าใจง่าย ชื่อทุกเมนูอ่ะเออเรารู้รู้รู้แล้วเราก็เลยสอนเขาง่าย
อยากทราบที่มาของเมนูน้ำอัญชัน
อ๋ออันนี้เห็นพอดีเป็นคนชอบที่ต้นไม้ดอกไม้ ชอบรดน้ำถ่ายรูปชอบเก็บไหนที่เขาไม่เก็บมาขายเนี่ยอุ๊ยมันเสียดายนะนะคะถ้าเราเก็บมาขายมันได้ได้มีประโยชน์ ดอกอัญชันเนาะเราก็เก็บผลิตภัณฑ์มาคิดได้ว่าเอออันนี้นะเราน่าจะไปแปรรูปทำอะไรที่มันมีประโยชน์ เราก็เลยเอาคิดได้ว่าเออเรามาทำน้ำขายน่าจะอร่อย น่าจะดีลูกค้าน่าจะชอบอย่างเงี้ยค่ะ มาสร้างเพิ่มรายได้ของของเราได้อะค่ะแล้วก็ลูกค้าก็ชอบด้วยว่าเออเรามาทำแปรรูปเป็นอัญชันมะนาวอัญชันมะพร้าวอย่างค่ะ
ระหว่างอยู่กรุงเทพกับแม่ริมมีความแตกต่างกันไหมครับ
ความแตกต่างกันเนาะกรุงเทพก็เป็นอีกอีกอีกแบบนึงคือว่า เราทำงานไปเช้าเย็นกลับเราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะแต่ว่าที่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย มันมีร้านแล้วก็มีเป็นศูนย์ เนาะแล้วก็เราทำงานอยู่ในร้านได้แต่ว่ามีบางครั้งอ่ะ เราก็ออกไปข้างนอกในศูนย์หรือว่าไปหา ทำนู่นทำนี่ช่วยข้างนอกได้
วิธีการสอนที่แม่จีใช้สอนผู้พิการแต่ละประเภท
แบบบางคนเขาสนใจอะไรเนี้ยเขาเขาต้องคอยแนะแนะเขาว่าเออคนนี้สนใจงานดีสนใจต้องคอยคนไหนที่ไม่ได้อะเราคอยบอกคนไหนที่แบบไม่เข้าใจแล้วก็อธิบายให้เขาฟังแต่น้องน้องที่เป็นไอ้ สมองสติปัญญาจะค่อยพูดค่อยๆบอกเขาทีละอย่างหรือก็บอกบอกพูดพูดดีๆอะค่ะก็เวลาเขาคุยอะที่จริงเขาบางคนสมองเขาจะคุยแบบยาวคุยยาวให้เราฟังพอพอฟังมาปุ๊บแล้วก็ค่อยพูดกับเขาอธิบายให้เขาฟังว่าเออทำแบบนี้ก่อนนะบอกเขาทีละอย่างเขาจะทำได้ค่ะให้พิการสมอง
แล้วสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงผู้ชมครับ
เอออยากจะขอฝากว่าเออน้องๆพิการที่ศูนย์มูลนิธินะคะว่าเขายังขาดโอกาสคือหลายอย่างเลยเรื่องปัจจัยเรื่อง การเออสิ่งของอะไรเงี้ยเรื่อง วิชาความรู้อาชีพทุกอย่างอะค่ะ เนี่ยน้องเขายังขาดกันอยู่ศูนย์แม่ริมมีประโยชน์จากกับคนพิการมากค่ะ มากๆเลย เพราะว่าที่นี่แบบพิการหลายๆอย่างเนี่ย ใช่ไหมเขาเขาจะได้มีรายได้มีงานทำมีอาชีพติดตัวอย่างเงี้ยค่ะที่เนี่ยมีประโยชน์มากต่อต่อคนพิการเยอะมากค่ะบางคนอ่ะเขาก็จะออกไปทำกิจการของเขาคือเปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ยจะมีน้องคนนึงเขาเขาก็จะไปซื้ออุปกรณ์เขาเก็บเงินได้อย่างเงี้ยเขาก็เปิดเปิดร้านส่วนตัวของเขา เป็นร้านกาแฟเลย
ขอเชิญร่วมสมทบทุนการดำเนินการแก่มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ผ่านธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี สองศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดสามห้าสอง หรือผ่านทาง คิว อาร์ e-Donation